พี่ซันขึ้นมาทักทายสวัสดีพี่แฟนคลับแม่แม่แฟนคลับในกลุ่ม แล้วก็ทักทายน้องๆ พี่ๆแม่ๆที่อยู่ในบ้านแสงทองของเรานะครับ เพื่อเป็นการยินดีต้อนรับเพราะว่าเข้าออกแต่งานเราไม่ได้มีโอกาสที่เราจะมาพูดคุยกันอ่าทุกคนทำหน้าที่ของตัวเอง ทุกคนก็มีหน้าที่ก็คือขึ้นเวทีไปแล้วก็ลงมาทุกคนทำหน้าที่ตัวเองนะครับผมเข้าบ่ได้มีเวลาที่มาเว้ามาจากันนะครับ โอกาสนี้ก็เรียนเชิญพี่ซันขึ้นมาทักทายครอบครัวของเรานะครับ ทักทายครอบครัว เอฟ ซี ใหญ่ของเราด้วยนะครับ ที่อยู่ในกลุ่มเรียนเชิญพี่ซันเลยนะครับเอามาเลยเอามาเลยพันมาโลดเบาเฮาเหรียญยุทธทุงหน้าอยู่แล้วมือนี่เฮาบ่ได้ซีเรียสนะครับว่าจังไดดีกว่าไว้ไว้
สะออนธีมวินเทจของบ่าวสั้นแล้วใส่ แล้วคือพ่อเบิงอยู่ซุ้มเฮาใส่คือหมอกกอกแม่แก็บอยู่ <laughs> คือคือเป็นออกเต็งหนาวไหมโอ้โอ้ทีแค่ทีแค่
เอามันเรียนมาหาที่แตกอย่างบ่ได้เชิญนั่น <laughs> ตาสาธุเอาเชิญพี่ซันครับ
โอ้ยกำลังกินข้าวเลยเนี่ย
อ่ากินอะไรมาพี่เมื่อกี้
อะไรครับ
เคยกินแกงเส้นหรือยัง
ต้มเส้นหรือเปล่าครับ
อ่าต้มเส้นแกงเส้นอันเดียวกัน
อ๋อเคยกินครับเคยกิน
เคยกินอ่ะ เป็นยังไงบ้าง
ก็จืดดีครับผม
ขวหมอ
มาอร่อยอร่อยอร่อยพูดเล่นพูดเล่นครับสวัสดีครับสวัสดีอ๋อดีพี่น้องทางไลฟ์สดด้วยครับ
เอาโอเคโอเค
พูดเลยดีครับผมอ่าก็สวัสดีทุกคนครับ แล้วก็สวัสดี <coughs> ทีมงานของบ้านแพรวพราวแสงทองไม่ว่าจะเป็นศิลปินใหม่เก่านะครับ ซึ่งผมเองก็ความรู้สึกอ๋อที่มายืนตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
รู้สึกหนาวก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้นะครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะไปเด้ๆมึงลง
ครับแล้วก็ <laughs> ไม่ไม่เดี๋ยวพูดคุยโอ้ให้เป็นสาระบ้างอ่ะ
โอ้ยมีแต่เจ้าของเรา
ครับก็คือจริง ๆ แล้วขอบคุณการเปิดใจรับความเป็นตัวซันก่อนกับแฟนๆทุกท่านนะครับ นอกจากที่ support บ้านแพรวพราวแสงทองศิลปินทุกคนแล้ว ยัง support ในความเป็นเป็นตัวตัวผมด้วยไม่ว่าผมจะทำอะไรก็เข้าไปสนับสนุนเขาเรียกว่าทุกคนยอมเปิดใจในความเป็นซันและซันเองก็มองว่าตัวเองอะไรที่มันผิดพลาดหรือว่ามันไม่ดีพออย่างเงี้ยเราก็เริ่มแก้ไขแต่แต่ผมต้องบอกเลยว่าทุกคนในระยะเวลาที่มันไม่ได้นานมาก แล้วเราได้มาตรงนี้ผมดีใจนะทุกคนครับที่ได้มาร่วมงานกับทุกๆคนและได้รู้ว่าศักยภาพที่ทุกคนมีเนี่ยมันมากกว่าเป็นหมอลำซิ่งบนแพรวพราวทุกคนมีมีอะไรหลายอย่างในตัวตนมาก แต่บางอย่างมันยังทำไม่ได้ มันมีพื้นที่จำกัดผมเข้าใจมาก สิ่งที่ผมมาตรงนี้ผมเองก็รู้สึกว่าตัวเราเองอาจจะร้องหมอลำไม่เก่งอีสานไม่เก่ง แต่แต่ด้วยระยะเวลาที่มันเริ่มจากเวทีลิเกที่เราไปร่วมงานกันนะครับ ครั้งนั้นทุกคนก็ได้รู้แล้วมันก็เลยเกิดเป็นการทุกคนที่สนับสนุนความเป็นคู่จิ้นเพิ่มขึ้น ที่เราได้ให้เราได้เดินหน้าต่อนะครับเราก็เลยได้มาอยู่ในเวทีหมอลำซิ่งได้รับเชิญก็มีความสุขครับ ก็วันนี้ อ่าได้มาพูดคุยทุกคนวันนี้เขาเรียกว่าวันสบายๆใช่ไหมอ่า relax นะครับก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกับวันนี้สิ่งอะไรที่มันไม่ดีหรือว่ามันพลาดพลั้งมันมันเกิดเกิดการรู้สึกเสียใจหรือว่ามันมันเริ่มปีใหม่แล้วผมว่าทุกคนเริ่มต้นใหม่ได้ผิดพลาดก็แก้ไขชีวิตเดินต่อได้โฟกัสกับสิ่งดีๆครับอย่างน้อยผมเองไม่ได้มาเสริมหรือว่าอะไรมากมายแต่เราก็อยากให้ความเป็นหมอลำซิ่งมัน mass ขึ้นหรือว่าอะไรที่มันเป็นโปรเจกต์ที่ผมถนัดผมว่าอยากทำขึ้นแต่ไม่ใช่ว่าแค่ผมที่จะพูดอย่างเดียวทุกคนสามารถออกความคิดเห็นได้หมดเพราะทุกคนมีความเก่งแตกต่างกันนะครับไม่ว่าเป็นพี่ยุ้ยหรือว่าตัวบอสแพลวของทุกๆคนเองผมว่าทุกคนเขายอมรับในสิ่งที่ทุกคนความคิดเห็นของทุกๆคนผมเองก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นแรงหลังที่คอยสนับสนุนแล้วก็เดินต่อไปกับตรงนี้ด้วยเพราะไหนๆก็มาตรงนี้ละแต่ว่างๆก็เดี๋ยวไปเล่นลิเกครับแลกๆกันไปครับผมขอบคุณทุกคนครับประมาณนี้ครับ
สวัสดีตบมือให้พระเอกสั้นเท่านะคะโอ
ครับครับ อัน้
ยจะเป็นบ่คือมัว
อะไรฮะ ขอถามอะไรคำได้ไหมสำหรับน้องต้าใช่ไหมนิดเดียวเมื่อวานมึงตดปะ ใช่ปะ ไม่ไม่นิดเดียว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 เมื่อวานตดใช่ไหมลูกผู้ชายเราเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่า อย่าไปเมาสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วหล่นเข้าพุ่มไม้ไม่เอาเลย
ว่า
บ่
จริงปะเนี่ย
<laughs> ไม่ได้ตด แต่มันก็ยังมีปริศนาอยู่ว่ามันจะตดทำเหี้ยอะไรวะ
ขี่
<laughs>
ครับผมประมาณประมาณนี้ครับ
โอเค อ่ะโอเคก็ขี้แทนไม่ได้ตด
ก่อนจะลงอะน้องพิธีพิธีกรเมาเมายังครับเนี่ย
เมาแล้วค่ะเมารอนานแล้ว
ครับผม
เออ
ครับครับ
อ่ะโอเคครับว่าไงคะแม่
ไม่ก็จะพูดว่าวันนี้ก็เป็นการถือว่าเป็นการ เริ่มต้นที่ดีจากที่ที่เราก็ผ่านอะไรกันมาเยอะแยะมากมายต้องขอบคุณทุกคนก่อนเลยที่
ค่ะ
อดทนเขาเรียกว่าอดทนจริงๆกับทุกๆอย่างที่ผ่านกันมานะคะเชื่อว่าถ้าทุกคนบ่อดทนหรือว่าบ่มีความเชื่อมั่นเชื่อถือในโตของแพรวพราวเอง เชื่อว่าทุกคนก็คงไม่อยู่ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วหนูต้องขอบคุณทุกๆคนจริงๆว่าจะเป็น แดนเซอร์นักร้องนักดนตรีหรือว่าทีมเบื้องหลังทุกๆคนเลยที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอดให้กำลังใจบางคนไม่ได้พูดแต่ก็ แสดงออกให้เห็นว่า ยังยืนหยัดอยู่ตรงนี้เพื่อคำว่าองค์กรแพรวพราวแสงทอง ขอเสียงปรบมือให้ทุกๆคนนะคะ
ปรบมือดังๆครับ
และก็เราขอบคุณพระเอกด้วยนะคะที่ อ่าวันนี้คือได้ก้าวเข้ามาในจุดที่ รู้ว่า จะเจออะไร
ครับ
อ่า คือรู้แหละถ้าใครมาอยู่ตรงเนี้ย รู้เลยว่าต้องมีแหละอ่าดราม่าแต่เราจะไม่พูดถึงนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ ไปสนใจอะไรเราโฟกัสที่งานและโฟกัสคนที่รักและ support สนับสนุนพวกเราเพราะฉะนั้นคนที่กำลังชมอยู่หรือว่าคนที่สนับสนุนนาริตะไลฟ์ทุกๆรอบเลยหนูต้องขอบคุณจากหัวใจจริงๆบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงของทุกๆคนตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เป็นแรงขับเคลื่อนที่ทำให้องค์กรของพวกเรา ได้ยืนหยัด ได้สู้ต่อ ได้เดินต่อ และได้มีองค์กรนี้ ยังอยู่สร้างผลงานให้แฟนคลับแฟนเพลงได้ชื่นชมนะคะก็เพราะว่ามีแฟนคลับที่สนับสนุนและรักพวกเรานั่นเองนะคะเสียงปรบมือให้กับแฟนคลับของพวกเราด้วยค่ะ อ่าแล้วก็วันนี้ก็ยินดีต้อนรับพระเอกถือว่าเป็นปีแรกที่ได้เข้ามา นอกจากพระเอกแล้วมีน้องเบนด้วยนะคร
น้องเบนด้วยครับ
ับอ่า
อ่ะนิดหนึ่งครับเมื่อเมื่อเมื่อกี้ก่อนก่อนที่งานจะเริ่ม ผมได้มีโอกาสคุยกับ อ่าแม่พรคนสร้างหนังสร้างละครเนี่ยแล้วผมเองมองว่า อ่า ศิลปินทุกคนในบ้านแสงทองสามารถเล่นละครได้ อ่าก็เป็นคนที่ผลิตละครให้กับช่องเจ็ดนี่นะครับที่ผมที่ผมได้เล่นเรื่องแรกของชีวิตเลย ผมมองว่าใครที่มีความสามารถที่เป็นอยู่อย่างน้อยเนี่ยผมยังเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทุกคนสามารถเอาความเป็นตัวตนทุกคนได้นะครับ มีโอกาสครับ เดี๋ยวผมถ้า อ่ะใครมีแววหรือว่าถนัดเลยเดี๋ยวเราไปเล่นละครด้วยกันครับผมนะครับ
เสียงปรบมือค่ะ
รับปากครับ
แล้วก็ เร็วๆนี้นะคะก็ เดี๋ยวพระเอกพูดพูด spoil นิดนึง
เอา
อ่ะ
spoil หน่อย
เรื่องเรื่องอ่ะที่พระเอกมาตรงนี้ไม่ใช่ว่าเราจะมาผลักดันแค่เรื่องหมอลำซิ่งเพราะพระเอกเขาไม่ได้ถนัดในเรื่องลำซิ่งอยู่แล้วแต่
ครับ
เหมือนเราเข้ามาเราได้แฟนคลับ เพิ่มอีกกลุ่มกลุ่มหนึ่งหนึ่งละได้จากกลุ่มของพระเอกของลิเกด้วยของกลุ่มละครกลุ่มหนังกลุ่มซีรีส์ด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือได้จากกลุ่มที่เขามีความรู้สึกว่าอุ้ยฟินจังเลยจิ้นจังเลยอย่างเงี้ยเราก็ดีใจและทำให้มีแฟนคลับที่เพิ่มมากขึ้นดูจากในกลุ่มของเราก็มี สมาชิกที่เพิ่มขึ้นมา ทำให้ทีมงานพวกเราได้มีกำลังใจในการทำงานและใดๆคือ เราไม่ได้เอาเฉพาะอ่ะแพรวซันแต่ เราคุยกันแล้วมองเห็นถึงความสำคัญของทุกคนทุกฝ่ายตอนนี้ก็คือเราแผนกันแล้วว่าเราจะถ่ายหนังกันในเดือนกุมภาพันธ์ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ค่ะสามวันนี้คือล็อกไว้แล้วนะคะอ่า
คือจริงๆแล้วตัวผมเองผมเชื่อว่าทุกคนก็ยังไม่ได้แบบเออเรายังไม่ได้บางท่านยังไม่ได้คลุกคลียังยังมีความเกรงที่รู้สึกว่า อ่าเรายังไม่คุ้นเคยกัน แต่ผมมองว่าเออจริงๆแล้วผมพูดเยอะไปมันก็รู้สึกว่า มันก็คือการการพูดทุกอย่างมันคือการกระทำด้วย การที่เราได้กระทำผมว่ามันจะบ่งบอกความสามารถและความที่ เป็นตัวเองให้มากที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวเห็นว่าเขาจะทำตรงนี้นะครับ อาจจะเร็วๆนี้อย่างที่บอกนะครับ เป็นโปรเจกต์ที่ผมก็นั่งคุยกับพี่เบนซ์แต่เราก็ให้ผู้ใหญ่ทางที่ทำหนังละครเนี่ยมาดูให้ด้วยให้ทุกคนได้มาร่วมเล่นกันแดนเซอร์ นักร้องทุกๆคนได้มาเล่นกันนะครับ แล้วก็มีโอกาสเราจะได้ไปเล่นละครทางทีวีด้วย เพราะอย่างน้อยผมมีช่องทางที่ตรงเนี้ยผู้ใหญ่ที่เราเคารพ พูดถึงการอะไรเงี้ยไปแจมกันนะครับ ครับผม อ๋ออ๋ออ่ะคือ
ซ้อมเล่นละคร
ตตอนนี้คือพอพูดถึงละคร ส่วนแดนเซอร์ตรงนี้นี่พอดีเลยนะครับเอ่อเราจะมีตัวประมาณว่าแบบพูดฉากแล้วหายเลยอะไรเงี้ย
อ่ะลองดูไหมคะลองดูไหมคะอ่ะน้องการน้องการกับใคร มามาหน้าเวทีค่ะมาหน้าเวทีเราต้องแสดงให้พระเอกดูว่าอันนี้ผ่านไหมแบบนี้
มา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 นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
มามามาเดี๋ยว
พี่เบนซ์ด้วยพี่เบนซ์พี่เบนซ์พี่เบนซ์มาเป็นตรงกลางหน่อย
เบ้นมาบอกบทบอกบทมามาบอกบท
พี่เบนซ์มา เดี๋ยวไม่เดี๋ยวซันบอกบทเอง
อ๋อโอเค
บอกบทเองอันนี้คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายส่งแม่พรโคลิเซียมเลยเร็วน้องเบนซ์แป๊บเดียวแป๊บเดียว
<laughs> เดี๋ยวเราจะตัดเข้ากลุ่มแล้วนะคะอ่าแล้วเราจะตัดเข้ากลุ่มแล้วใครที่อยากชมบรรยากาศหรือชมอ่าความอบอุ่นสนุกสนานของบ้านเราก็เรียนเชิญเข้ากลุ่มกันได้เลยนะคะบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะ
นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวพี่ อันนี้เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะครับอันนี้ขนาดหัวค่ำยังขนาดนี้นะครับดึกๆนี่ถ้าอยากรู้เข้าไปในกลุ่มครับ พี่เบนยืนตรงกลางยืนตรงกลาง อันนี้เขาเป็นชายที่เราก็ชอบเราก็ชอบแต่มันเป็นรถไฟชนกันที่เราต้องมาเจอ คือเราเป็นเพื่อนกันอะแต่เราเจอผู้ชายคนเดียวกันเงี้ยตอนนี้เราต้องหมายหมายความว่าคือเราก็จะมาหาคนเนี้ยนี่ก็จะมาหาคนนี้เนี่ยแต่เราเองเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้แรงมากแต่คนนี้แรงมากเลยนะครับเพื่อจะมาเอาผู้ชายคนเนี้ยแต่มันเกิดปัญหาเนี่ยเราจะแก้ไขปัญหายังไงเป็นการตบสุดท้ายเป็นการตบตีกันแค่นั้นเองโอเคนะ เราชื่อชื่ออะไรก็ได้แต่เป็นแต่เป็น feel ประมาณนี้เราเป็นผู้ชายที่หล่อแบบเกาหลีมากเลย
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อการมึงเข้าใจบ่นี่โอเคเข้าใจมึงเข้าใจบ่
เรา คือคือเราเป็นผู้หญิง
คืออาปากโซวออยู่สดิ
เรา เราเป็นผู้หญิงที่แบบแรงมากเลยอะแต่เราเป็นผู้หญิงที่สุขุมมากเป็นแบบผู้หญิงแบบเรียบร้อยอะที่ต้องมาเจอคนเนี้ยแต่นี่เป็นผู้ชายคนเดียวที่เราชอบนะผู้ชายคนเดียวกันอ่าโอเคผมห้าสี่สามสองแล้วแล้วเอาเลยนะ เอ้ยยืนให้มี smart หน่อย มานะมานะอ่าห้าเข้าใจนะเราแบบแรงมากนะเราแบบแบบสุขุมนะแต่เราจะมามาเนี่ยมามาหาเขานะอ่าห้า
ต้องต้องใช้ไมค์ไหมคะ
อ่ะใช้ไมค์เดี๋ยวผมให้ไมค์อ่ะห้า สี่สามสอง
อุ๊ย พี่เบนโอ๊ยเจอกันอีกแล้วค่ะ พี่มากับใครเหรอคะ
มากับฉันเอง
และและอิน
เอาไม้มาเปลี่ยนกันการเอาไม้ตัวนั้นมาเปลี่ยนดู มันเสียงมันสัญญาณแทรกเอาใส่ไหมนี่เสียงมันแทรก
มากับฉันเอง
เปลี่ยนเปลี่ยนอีกเปลี่ยนเปลี่ยนอีกเปลี่ยนไหมอีก
เอางี้เอางี้เอางี้รู้แล้วรู้แล้ว
ไปยัง
เราเป็นแบบร้ายๆดีกว่า
เออ
ด่าแบบแจ๊ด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 เลยเราเป็นแบบสุขุม
เออ ด่าเลย อีหามึง
เออเออเออ
เออมาเลย
นี่เราแบบแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดเลย
เออ เต็มที่เลย
คือเอาง่ายๆนะ
คือจังอีโกอีโกแย่งผัวมึงเสีย
เออเขามาแย่งของเราอ่ะอ่ะอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น
อีสัตว์พี่มึงเป็นใคร
ใจเย็นใจเย็น แหมแท่งแท่งทองก็รีบเหลือเกินมาอ่ะ อ่ะห้าสี่สามสอง
โอ้ยพี่เบนนะอุ้ย
นี่เธอเป็นใครอ่ะ นี่ของฉัน
ก็ เป็นแฟนพี่เบนไงคะ
กูเป็นแฟนแล้วกูเป็นเมียค่ะ
ฉันเป็นแฟนกันก่อนเธออีกค่ะ
เป็นแฟนตอนไหนกูเป็นตั้งแต่ชาติที่แล้ว
อะ ชาติที่เรายังไม่เกิดเลยค่ะ
กูเกิดแล้วค่ะ
พี่
ของกูออกไป
มานี่ หยุด โอ๊ย
แก แก
โอ๊ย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  โอ้ยอีสัตว์นะ ฉันบอกแล้วนะคนนี้เป็นของฉันแล้ว
เป็นตอนไหนเอาหลักฐานมาดู
คลิปลุกเรียบร้อยไม่เป็นค่ะ ขอด่าแล้วกันนะคะ
อ๋อ เก่งเหรออีเหี้ยอีสัตว์
กูเก่ง มึงมา อ่ะกูไม่ยอม
อีกระเทยแก่
ไป
ไปเดี๋ยวนี้นะ
เจอกู สรุปเขาเป็นเกย์ กลับ
แม่แม่แม่ต้มขอต้ม
<laughs> ได้ไหมพระเอกได้ไหม
อ่ะดีๆแม่ต้มข้าวต้มไม่ได้เด้อตีกันแล้ว
ได้ได้ ได้ได้ได้
มีมีอะไรอีกไหมฮะผมจะไปกินต้มเส้นต่อฮะ
อ่าที่ทะเลาะกันเมื่อกี้รู้ไหมมันเหมือนอะไรมันตัวชิปมั่งที่มันทะเลาะกัน
ครับก็เป็นความน่ารักปะปนกันไปครับนะครับเดี๋ยวว่ากันนะครับดำเนินโปรเจกต์หลาย
โอเค
ๆ อย่างที่ทำแน่นอนอ่ะส่งให้กับพิธีกรแล้วพี่ยุ้ยเฮ้ยวันนี้พี่เดเด้แต่งตัว แมนมากนะพี่
ก็ยินดีต้อนรับน้องซันสู่บ้านแสงทองอีกครั้งนะคะ มาร่วมสร้างสรรค์ผลงานด้วยกันนะคะ
ค่ะ
อ่า ก็ขอให้ ร่วมสร้างสรรค์ผลงานล่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ก็พี่เยานะคะ เตรียมฉลากได้เลยนะคะ
ค่ะก็อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตอวยพรให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอย่าเจ็บอย่าจนสู้ไปน้ำกันไม่ว่าจะเป็นทุกข์เป็นสุขนะคะทุกๆอย่างทุกๆที่ต้องมีอยู่แล้ว ทุกสุขไปน้ำกันและที่สำคัญคือการทำงาน ทุกองค์กรย่อมมีปัญหาหรือมีอะไรที่อาจจะไม่เข้าใจกันอาจจะมีให้กันแน่ด่ากันแน่แต่ทุกอย่างคือการทำงานนะคะนอกเหนือจากการทำงานทุกคนก็คือพี่น้องนะคะต้องขอบคุณทุกๆคนทุกท่านด้วยอาจารย์นักดนตรีบางท่านก็คือจำรุ่นพอเออบางบางท่านก็คือจำรุ่นพอแต่ว่าเพิ่นก็ยังให้ความเคารพในความที่แพรวพราวเป็นหัวหน้าอ่านี่เพิ่นก็คือแยกแยะหลังจากการทำงานหนูก็เคารพอาจารย์เสมือนพ่อเช่นเดียวกันนะคะ <laughs> เสมือนอายเสมือนพอคือเก่าแต่ว่าในในการทำงานทุกคนก็ให้เกียรติกันนะรักทุกคนค่ะสวัสดีปีใหม่อีกครั้งค่ะ
ขอบคุณค่ะ จับฉลากเราจะไปจับตรงนั้นเนาะ
อ่ะโอเค
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
แมน